คุณเคยได้ยินชื่อสถานที่ที่ร้อนที่สุดในโลกหรือเปล่า มันคือ Death Valley หุบเขาแห่งความตาย สถานที่ที่ธรรมชาติไม่ต้อนรับสิ่งมีชีวิตใด ที่ซึ่งอุณหภูมิร้อนแรงจนร่างมนุษย์อาจแหลกสลายภายในเวลาไม่กี่นาที Death Valley ตั้งอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนีย และบางส่วนของรัฐเนวาดา ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติ Death Valley Death Valley National Park และอยู่ในเขตทะเลทรายโมฮาวี โมจาเวเดเซอร์ต ทำไมสถานที่นี้ถึงอันตราย Death Valley เป็นสถานที่ที่ร้อนที่สุดในโลก อุณหภูมิสูงสุดที่เคยวัดได้ถึง 56.7 องศาเซลเซียส หรือ 134 องศาฟาเรนไฮต์ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อภาวะขาดน้ำและ heat stroke แม้แต่นักเดินป่าผู้เชี่ยวชาญยังเคยเสียชีวิต แม้ดูสวยงาม แต่อาจทำให้ตายได้ถ้าไม่มีน้ำพอ สถานที่แห่งนี้ถูกจัดว่าเป็นสถานที่ที่อุณหภูมิร้อนสุดขีดติดสถิติโลก อุณหภูมิสูงสุดที่เคยบันทึกเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 1913 ที่ Furnace Creek ใน Death Valley ได้มีการวัดอุณหภูมิได้ถึง 56.7 องศาเซลเซียส หรือ 134 องศาฟาเรนไฮต์ ซึ่งได้รับการยืนยันโดยองค์การ NOAA National Oceanic and Atmospheric Administration และยังคงเป็นอุณหภูมิที่สูงที่สุดที่เคยวัดได้บนพื้นโลกอย่างเป็นทางการ ในปี 2020 และ 2021 มีการบันทึกอุณหภูมิที่ 54.4 องศาเซลเซียส หรือ 129.9 องศาฟาเรนไฮต์ และได้รับการตรวจสอบว่ามีความแม่นยำสูงอีกครั้งหนึ่ง ฤดูร้อนใน Death Valley โดยเฉลี่ยอุณหภูมิกลางวันอยู่ระหว่าง 47-50 องศาเซลเซียสอย่างสม่ำเสมอ คำว่า Death Valley มาจากชื่อที่ผู้บุกเบิกยุคตื่นทองในคริสตศตวรรษที่ 19 ตั้งขึ้น หลังจากกลุ่มนักเดินทางบางคนเสียชีวิตจากความหิวและกระหายน้ำระหว่างพยายามข้ามทะเลทรายนี้ พื้นที่ส่วนใหญ่ในหุบเขานี้อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล เช่น Badwater Basin ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดในอเมริกาเหนือ -86 เมตร และมักไม่มีลมระบายทำให้เกิดเตาอบธรรมชาติ ภัยที่พบมากใน Death Valley ได้แก่ ภาวะ Heat Stroke ซึ่งเกิดจากร่างกายระบายความร้อนไม่ทัน เสี่ยงหมดสติหรือเสียชีวิต และภาวะขาดน้ำ เพราะเกิดจากการที่นักท่องเที่ยวหลายคนประเมินปริมาณน้ำไม่พอ ยังไม่เพียงเท่านั้น ยางระเบิดจากความร้อนสูงมากจนทำให้ยางรถยนต์ระเบิดได้ ที่สำคัญที่นั่นไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือ ในหลายพื้นที่ไม่มีสัญญาณทำให้ขอความช่วยเหลือไม่ได้ กรณีเสียชีวิตที่มีอยู่จริง เมื่อเดือนกรกฎาคม 2022 นักท่องเที่ยวชายคนหนึ่งจากลอสแองเจลิสเสียชีวิตใกล้ซาบริสกี้พอยต์เพราะอุณหภูมิสูงกว่า 50 องศาเซลเซียส และไม่มีน้ำเพียงพอ เดือนกรกฎาคมปี 2022 ชายคนหนึ่งจากลอสแองเจลิสเดินทางเข้าสู่ Death Valley ด้วยความหวังว่าจะได้พบกับทัศนียภาพสุดขอบโลกที่ไม่มีที่ใดเหมือน เขาขับรถไปยังซาบริสกี้รอย จุดชมวิวชื่อดังของที่นี่ พร้อมกล้องถ่ายรูปและขวดน้ำไม่กี่ขวด ในวันนั้น อุณหภูมิภายนอกพุ่งขึ้นเกิน 50 องศาเซลเซียส รถยนต์ของเขาจอดอยู่ไม่ไกลนัก แต่ชายผู้นั้นเลือกจะเดินขึ้นไปบนเนินเพื่อถ่ายภาพมุมสูง สิ่งที่เขาอาจไม่รู้คือ แม้ระยะทางจะสั้น แต่ใน Death Valley เวลาและความร้อนทำหน้าที่คล้ายกับกับดักที่มองไม่เห็น ลมหายใจเริ่มแผ่วลง น้ำในขวดแห้งสนิท และไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ เจ้าหน้าที่พบร่างของเขาในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ใกล้กับทางเดินหินที่ทอดไปสู่จุดชมวิว กล้องถ่ายรูปยังอยู่ในมือ แบตเตอรี่หมด ไม่มีข้อความ ไม่มีเสียงขอความช่วยเหลือ มีเพียงเงาของเขาที่ยังหลงค้างอยู่กลางทะเลทรายร้อนระอุ นี่ไม่ใช่ครั้งแรก และอาจไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่ Death Valley กลืนใครบางคนไปเงียบๆ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเตือนว่า แม้คุณจะอยู่ในรถยนต์ที่เปิดแอร์ แต่ถ้ารถเสียหรือน้ำมันหมด คุณอาจมีเวลาไม่ถึง1ชั่วโมง ก่อนที่อาการ heat stroke จะรุนแรงเกินช่วยได้
แต่ความน่าสะพรึงของ Death Valley ไม่ได้มีแค่แดดที่เผาผลาญ นักเดินทางหลายคนเล่าว่า ขณะเดินทางในทะเลเกลือที่ชื่อว่า Badwater Basin พวกเขาได้ยินเสียง เป็นเสียงฝีเท้าเบาๆ ในพื้นที่ที่ไม่มีใครอยู่ เสียงที่ดังขึ้นจากด้านหลัง แต่เมื่อหันกลับไป ไม่มีอะไรเลย ไม่มีคน ไม่มีสัตว์ ไม่แม้แต่เงา และหนึ่งในความลึกลับที่สุดของที่นี่ คือก้อนหินที่เคลื่อนได้เอง บนผืนดินแข็งตายที่ชื่อว่า Racetrack Playa มีก้อนหินน้ำหนักหลายสิบกิโลกรัม เคลื่อนที่เองได้อย่างไม่มีคำอธิบาย ทิ้งรอยลากบนผืนแห้งแล้ง เหมือนมีบางอย่างมาดันมันไว้ในตอนที่ไม่มีใครมอง มีนักท่องเที่ยวบางคนหายตัวไปในหุบเขานี้ มีบางคนพบศพในรถยนต์ที่เครื่องดับกลางทาง อุณหภูมิภายในรถพุ่งเกิน 70 องศาเซลเซียส พวกเขาอาจไม่รู้ว่าแค่รถเสียก็เท่ากับชีวิตจบ ทางการประกาศเตือนทุกปีว่า ห้ามเข้า Death Valley โดยไม่มีน้ำอย่างน้อย 4 ลิตรต่อคน และห้ามเดินป่าหลัง 10 โมงเช้า เพราะอากาศร้อนจนอาจทำให้คุณสลบโดยไม่รู้ตัว
Death Valley ไม่ได้เป็นเพียงแค่ทะเลทรายที่ร้อนที่สุดในโลก แต่มันคือกับดักเงียบงันของธรรมชาติ ที่กลืนหายทั้งเสียงและชีวิตของผู้ที่ประมาท เส้นขอบฟ้าที่ดูไร้จุดสิ้นสุด อาจซ่อนความเคลื่อนไหวที่ไม่มีคำอธิบาย เสียงฝีเท้าที่ไม่มีร่าง หรือแม้แต่ก้อนหินที่เดินร่าย และหากคุณก้าวเข้าไปโดยไร้การเตรียมใจ คุณอาจกลายเป็นเพียงอีกหนึ่งเสียงกระซิบที่หลงทางอยู่ในหุบเขาแห่งนี้ตลอดกาล
หากคุณผู้ชมได้ฟังเรื่องราวของสถานที่แห่งนี้ ยังอยากไปเยือนที่นั่นอยู่หรือไม่ หากชอบเรื่องน่ารู้น่าสนใจดีๆ แบบนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเรื่องน่ารู้ต่อไปด้วยนะครับ ส่วน EP ต่อไปเราจะทำเรื่องอันตรายเกี่ยวกับสถานที่แห่งไหนติดตามกันได้เลยครับ